บทที่ 32 นะครับคำศัพท์ของเรายังไม่จบ
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。
มาต่อกันที่คำว่าอะไรครับ จูบุนนะครับ คันจิตัวนี้อ่านได้2แบบนะ จุบปุ้นก็ได้แต่ว่าจะแปลว่า10นาทีนะครับ จูบุนก็คือเพียงพอเต็ม10ให้เท่าไหร่ก็10ส่วนไปเลยนะครับ จูบุนเป็นอาจทิตนะครับ จูบุนนะนะครับ แล้วก็ต่อไปโอคาชิเสียงยาวนะครับโอคาชิโอคาชิแปลกผิดปกตินะครับโอคาชิอันนี้มันแปลกๆนะโอคาชิโตะนะครับเป็นคนแปลกๆนะครับ อืรุไซก็ใช้บ่อยนะครับอืรุไซนะอืรุไซหนวกหูน่ารำคาญนะครับเป็นคนที่อุรุไซเซนเซปกติเรียกครูใช่ไหมก็จะใช้เรียกหมอก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวเนาะยาเคโดะ ยาเคโดะก็คือแผลไฟลวกแผลน้ำร้อนลวกนะครับ ใช้กับโอชิมัส เกิดแผลขึ้นนะครับเคกะก็เป็น ได้รับอาการบาดเจ็บเหมือนกันนะครับเคกะโอชิมัส เคกะโอชิมัชิตะ เซกิคันจิตัวนี้ไม่ค่อยมีนะครับหน้านี้อ่ะตัวนี้นะครับแต่ว่า หนังสือไม่ได้ให้มานะครับเซกิก็คือไอเซกิโอชิมัสเซกิกะเดมัสนะครับใช้เป็นการออกนั่นเองนะครับอินฟูรูเอน ซะ มาจากอินฟลูเอนซาอินฟลูเอนซาก็คือไข้หวัดใหญ่นั่นเองนะครับ ต่อไป โซละ เพิ่งเจอบทนี้เหรอ อยู่บทนี้นี่เองนะครับโซละท้องฟ้านะครับแล้วก็ต้องมีไทโยดวงอาทิตย์นะครับเต้าอ้วงของเรานะครับเต้าอ้วงแล้วก็ดาวจบที่ดาว คันจิไม่เยอะนะครับบทนี้ เก็บคำศัพท์ให้ครบๆนะฮะมาดูตัวแรกนะครับก็คือคำว่า จูที่แปลว่า10นะครับบุญที่แปลว่าส่วนบุญเราไม่พูดแล้วเนาะก็คือมีการแบ่งออกมาใช่ไหมครับใช้ดาบคาตานะแบ่งนะครับวากาลิมัสอะไรที่มันยากๆก็แบ่งย่อยออกไปก่อนนะครับหรือวาเกมัสแปลว่าแบ่งด้วยนะครับแปลว่าเข้าใจแปลว่าแบ่งแปลว่านาทีนะครับฟุ่นปุ้นอ่านว่าบุญก็ได้เห็นไหมเป็นส่วนใช่ไหมครับจีบุญน่ะตัวเองเป็นส่วนของตัวเองนะครับจูบุญก็คือ10เต็ม10พอแล้วเพียงพอแล้วนะครับอย่างเช่นวันนี้เล่นทะเลไป2วันละรอบนี้นะครับก็พอแล้วไม่อยากเล่นละวันที่3ก็จูบุญนะครับจูบุญนะโอกาชิ โอกาชินะครับเสียงยาวนะครับถ้าโอกาชินะครับคาชิอย่างเดียวแปลว่าขนมที่มีความหมายเนาะเติมโอเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นขนมนะครับโอกาชินะครับถ้าโอกาชิโตะก็จะเป็นเสียงยาวนะครับโอกาชิแปลกๆนะคนนี้นะครับอืรุไซนะอืรุไซนะหนวกหูเสียงดังมากบ่นจังเลยอืรุไซนะครับเซนเซน่าจะได้กันอยู่แล้วนะครับเรียกครูเรียกหมอนักเขียนสอสอนะครับผู้มีตำแหน่งแบบเนี้ยนักเขียนการ์ตูนก็ได้นะครับ ยาเกโดะนะครับแผลไฟลวกแผลน้ำร้อนลวกนะครับยาเกโดะชิมาชิตะยาเกโดชิตะ ความจริงคันจิก็จะชัดเจนนะครับแต่ว่ามันจะเกินเลเวลไปนิดนึงยาเคโดะ มีแผลแล้วก็โดนอะไรครับโดนไฟนั่นเองนะครับนี่เคกะอันนี้บาดเจ็บนะครับได้รับบาดเจ็บมีแผลนะครับเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่แผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ใช่ไหมครับ พวกอาการบาดเจ็บต่างๆนะครับหลายตัวลงท้ายด้วยชิมัสนะครับเซกิโอชิมัสไอ เนี่ยเห็นไหมมีออกจากปากนะครับแล้วตัวนี้มีการแบบว่าพาดตัวนี้ฟึบนี่คล้ายๆตัวนี้ถ้าใส่มีดเข้าไปข้างหลังนะครับจะเป็นการหั่นนะครับคิ ซามุนี่เห็นไหม หั่นมีดแบบว่าเฉือนเข้าไปนะครับชึบตรงนี้ชึบ ข้างขวาเนี่ยเป็นดาบคาตานะนะครับแล้วก็เนี่ยชึบเข้าไปหั่นใช่ไหมครับอันนี้ไอมันก็เหมือนกับการแทรกออกไปนะครับที่ปากนะครับเซกิกะเดมัสก็ได้ก็คือไอมันออกมานะครับ มันมีการออกมาจากปากนะครับอินฟลูเอนซามาจาก influenza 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 นะครับเพราะว่าตัวสุดท้ายมันลงท้ายด้วยตัว Z นะครับ influenza โซละ โซละก็คือมีรูใช่ไหมอันนี้ได้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ด้านล่างเป็นอะไรครับ ไม้ วิศวกรใช่ไหมครับไม้ทีนะครับวัดท้องฟ้า วัดรูที่ท้องฟ้านะครับว่ากว้างเท่าไหร่ท้องฟ้ามันว่างเปล่านะครับ โคโนเซกิไอเตมัสกะ อาคิมัสนี่ตัวนี้ว่างนะครับหรืออะไรครับคาระก็ได้นะครับคาราโปคาราเทะนะครับ นี่คาราเตะมือเปล่าก็คือใช้มือในการต่อสู้ใช่ไหมครับคาราเทะนะครับคาราเตะแล้วก็คารา โปะนี่เห็นไหมก็แบบว่าว่างเปล่าอ่ะไม่มีอะไรนะครับเป็นตัวโซล่าหมดเลยนะครับ ออนโยมิอ่านว่าคู คูคืออะไร คูเย็นสบายท้องฟ้าเย็นสบายจำแบบนี้ก็ได้นะครับอย่างเช่นอะไรครับคูชะ คูชะน่าจะเคยเจอนะครับเวลาเราไปญี่ปุ่นนะว่ารถว่างหรือเปล่านะครับแท็กซี่ตัวนี้เขาก็จะใช้คำว่าโซลาตัวนี้นะครับคูชะรถว่างนะครับสามารถเรียกได้นะครับแท็กซี่ตัวนี้นะครับต่อไปดวงอาทิตย์ก็คือไทโย ดวงอาทิตย์มีการขึ้นลง นี่คือการขึ้นลงนะครับตัว B ด้านซ้ายเนี่ยการขึ้นลงแล้วก็มีดวงอาทิตย์ไปขึ้นแท่นลุกขึ้นแท่นนะครับ และดวงอาทิตย์เนี่ย นึกถึงในเทเลทับบี้เป็นเต้าอะไรครับเต้าอะไรครับเต้าอ้วงนะครับเพราะว่าตัวซ้ายนะครับเป็นตัวใหญ่แล้วก็มีพุงตรงนี้ <laughs> มีพุงไงมีพุงมีไขมันยื่นออกมานะครับเป็นเต้าอ้วนนะครับตัวฟูโต้ย ฟูโต้ยนะครับถ้าเป็น verb ก็คือฟูโต ลิ ฟูโตริมัสนะครับฟูโตริมัส ฟูโตเตอิมัสอ้วนอ่ะนะครับ อ้วนหนานะครับ ถ้าเป็น verb ก็ฟูโตเตอิมัสฟูโตริมัสตะอ้วนขึ้นนะครับ ดวงอาทิตย์เป็นเต้าอ้วนนั่นเองนะครับไทโย และสุดท้ายของตัวนี้ก็คือโฮชิดาวนะครับ ดาวก็มีดวงอาทิตย์นะครับ แล้วก็เกิดนะครับ เกิดมาจากดวงอาทิตย์ ดวงดาวเกิดมาจากดวงอาทิตย์อีกทีใช่ไหมโอเคไหม